อาณาจักรแปดหลัก ครูไพบูลย์รวยไม่สนใจใคร รวยไม่สนใจใครถูกคนเตือนไม่ฟัง อาณาจักรแปดหลัก ครูไพบูลย์โดนยับพฤติกรรมไม่เหมาะสม โลกออนไลน์กำลังมีประเด็นครูไพบูลย์แสงเดือน ให้ลูกหมากินช็อกโกแลต ที่ผสมถูกแฟนคลับแห่เตือน ไม่ควรทำเช่นนี้ กลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโลกออนไลน์กับกรณีที่ของครูไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอสามีของนักร้องสาวกระต่าย พรรณนิภา ล่าสุดเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part หกได้แชร์คลิปขณะที่ครูไพบูลย์นำช็อกโกแลตป้อนให้ลูกสุนัขสองตัวกิน พร้อมยังเอ่ยปากว่า มันซิมาหมดแล้วแกล้งงอมันมันด้วยครับกินช็อกโกแลตครับทุกคน แม้คลิปจะถูกลบไปแต่เพจดังก็สามารถนำมาโพสต์ต่อพร้อมระบุว่า เอาช็อกโกแลตที่มีเหล้าเป็นส่วนผสมให้น้องหมากิน แค่ช็อกโกแลตก็ห้ามกินแล้ว นี่มีส่วนผสมอีก เป็นถึงครูไม่รู้หรือว่าหมาห้ามกินช็อกโกแลต หลังจากคลิปถูกแชร์ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์ตามมามากมายอาทิเลี้ยงหมา ต้องรู้แล้ว หมากินอะไรได้จริง เหมือนเอา poison ให้น้องกินเลยนะ หมาย่อยช็อกโกแลตไม่ได้ blah blah ผมเคยให้หมากิน เพราะนึกว่าชอบสรุป admit สามวัน กระดูกชิ้นๆน้ำตาลช็อกโกแลตไม่ควรนะครับ บ้านผมไม่ให้กินเลยทั้งหมดคนเลี้ยงสัตว์ ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ สมองมันมีแค่นี้ไม่สมควรใช้คำนำหน้าว่าครูด้วยซ้ำ เริ่มเลยละ การศึกษาสำคัญจริงๆนะ วันนี้เราจะพาไปส่องอีกหนึ่งธุรกิจของครูไพบูลย์กันค่าต้องบอกเลยว่า นอกจากจะเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้ว ยังมีกิจการร้านอาหารด้วย ซึ่งก็ใช้ชื่อว่าจั่วจ้าแลนด์เอาเป็นว่าบรรยากาศที่ร้านอาหารจะเป็นยังไงไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าร้านอาหารใหญ่โตกว้างขวางมาก แถมยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆอีกด้วย เพราะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการตลอด เรียกได้ว่าเรื่องฐานะและเงินทองไม่ต้องพูดถึงเลยละค่ะ เพราะสมฐานะสามีของนักร้องสาวที่กำลังดังแบบกระต่ายเลย แต่ในส่วนของข่าวความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้มีแฟนคลับออกเป็นสองฝั่งยินดีกับทั้งคู่แต่ฝั่งหนึ่งก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ที่คนที่มีความสัมพันธ์ฉันอาจารย์กับลูกศิษย์จะมามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแบบนี้ยิ่งในกรณีที่อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ออกมาพูด ในรายการโหนกระแสอีกก็ยิ่งทำให้หลายคนไม่โอเคกับทั้งคู่หนักมาก ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า feedback หลังจากที่มีข่าวนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามค่ะ